เดี๋ยวเพิ่มเวลาให้เขา3 นาทีที่ ขอบคุณนะครับ
พี่ทีมบอกเพิ่มเวลาให้อีก 3 นาทีนะคะ
ประชาชนด้านหลังรอสักครู่นะคะ ใจเย็นๆนะ ได้ถ่ายแน่นอนนะคะ
ดูแล้วพอมีเวลานะครับ
ใคร มาเป็นกลุ่มเนี่ย เข้ากันมาเป็นกลุ่มเลยนะจะได้เร็วนะคะ
ใช่
มันอาจจะไม่แน่นอนเพราะว่าเวลามันต้องไป20 นาที
โอเคค่ะ
จะพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิด แล้วพอไม่ได้เขาก็โกรธเราต้องอธิบาย โอเคขอบคุณนะครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้ามากันเป็นกลุ่มนี้รวมกันเข้ามาเลยนะคะ
โอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับโอ้น่ากินจังครับ
ใครมาด้วยกันนะครับอย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะครับใครมาด้วยกันย้ำนะครับถ่ายด้วยกันเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วของเรานะครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
ด้านนี้เลยค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับได้เลยครับพี่
เพื่อความรวดเร็วนะคะเปิดกล้องรอกันไว้เลยนะคะมาถึงแล้วยื่นให้เจ้าหน้าที่ของเราถ่ายได้เลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
โทษครับโทษครับ 1 2 3 ได้ครับ โทษนะฮะยัง
ขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ที่นครปฐมเดี๋ยวมาเซ็นให้ก่อน
ทุกท่านนะครับต่อแถวอยู่นะครับ
ขอความร่วมมือนะคะ ถ้ามาด้วยกันเป็นกลุ่มนะคะ
เพราะว่าคนอื่นเขารอต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวมาฝากไว้ที่สำนักงานนครปฐมเดี๋ยวเซ็นให้นะ โอเคครับขอบคุณนะครับ เชิญครับขอบคุณนะครับ
ภาพมาเลยยังคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ โล test โล test ค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมคะตอบแอดด้วยค่ะ
ถ้ามาเป็นครอบครัวถ่ายเป็นครอบครัวเลยนะครับ
ขอความร่วมมือนะคะถ้ามาด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเพื่อนก็เข้ามาถ่ายพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะจะได้ประหยัดเวลาด้วยนะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะ
วันนี้ใครโพสอะไรก็ฝากแท็กก้าวไกลนครปฐมด้วยนะครับ
เปิดกล้องรอไว้เลยนะคะเปิดกล้องรอไว้เลยนะ
ไม่ทราบว่าขณะนี้ภาพชัด
เปิดกล้อง
คะ
เสียงชัดไหมคะไม่ทราบว่าขณะนี้
รอเลยนะครับไม่ใช้แอปนะครับขอเป็นมือถือเนาะมือถือ
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
เป็นกล้องเข้าโหมดกล้องธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าการใช้แอปบางครั้งอาจจะช้านะครับ
โอเคครับออกหลังครับเชิญครับเชิญครับต่อเลยครับต่อเลยครับเชิญเลยครับ
ช่องร้อน
โอเคขอบคุณนะครับ ออกหลังเลยครับออกหลังเลยครับออกหลังเลยครับ เชิญลงมาค่ะ เจ้าหญิงตัวไหนคะ 2 3 โอเคครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ใครมาด้วยกันขอเข้า
เลยค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ครับเพราะว่าไม่งั้นคนข้างหลังจะไม่ได้ถ่ายนะครับเราช่วยกันนะครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณ7 นาทีนะครับ
พี่พัฒน์ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ทันเนี่ยก็คือเดี๋ยวขอรวม
เราถ่ายหมู่เลยใช่ใช่ใช่
ถ่ายหมู่นะคะทีเดียวนะคะต้องแจ้งให้ทราบด้วยนะคะทุกท่านค่ะ
เราถ่ายหมู่เลยนะครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
เข้ามาด้วยกันเข้ามาพร้อมกันได้เลยนะคะ
อยากให้เข้ามาพร้อมกันนะครับ
อยากให้เข้ามาพร้อมๆกันนะคะ
เอางี้เหลือแบบ3 นาทีสุดท้ายเนี่ย
รวมเลยนะคะ
ครับ
โอเคเข้ามาทีละ 5
ตอน ครับได้
เพื่อให้ทุกคนได้ ถ้าไม่งั้นมันก็ต้องมีคนไม่ได้
เดี๋ยวเราจะขอความร่วมมือนะคะพี่พัฒน์เหลือกี่นาทีคะพี่พัฒน์เหลือกี่นาทีคะ
เหลือตอนนี้ฮะ เหลืออีก6 นาทีครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะขอความร่วมมือกันเข้ามาทีละ5 คนได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวไปแชร์รูปกันนะคะ พี่หมู ทีละ5เลยนะคะ แล้วให้มาแชร์รูปกันค่ะเดี๋ยวรูปไปแชร์กันนะคะ
3 นาทียังไม่ถึงตอนนี้ได้อยู่คุณบอกได้อยู่มา
โอเคโอเค
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ พี่ทิมน่าจะถ่ายเป็นชุดนะคะ
ออกด้านนี้ได้เลยนะคะ
แม่ก็เดินมา
ตรงกลางขอทางนิดนึงนะครับขออนุญาตให้ทีมงาน มา
อีกสักครู่นะคะ น่าจะมีการถ่ายเป็นชุดนะคะ
ส่งหนูส่งกล้องมาให้น้องมี
จะไม่ได้ถ่ายเลย
กล้องมาให้น้องมี
โอเค
ยี่หวัง
ได้ไหมฮะ โอเค
ออกด้านนี้ได้เลยนะคะ
ฝั่งขวาก่อน
รอบสุดท้าย
ฝั่งขวาหมด
ไม่ต่อแล้วครับไม่ต่อ
ฝั่งขวามายังปล่อยฝั่งขวามาด้วยปล่อยเลย
หมดแล้วครับหมดแล้ว พี่โตมาตรงนี้นะครับ
สลับซ้ายสลับขวานะฝั่งขวามาด้วยครับ
ไม่ได้ถ่ายเลย
ปล่อยมา5 คน
เอากล้องคืนด้วยครับอย่าลืมโทรศัพท์นะครับ
ปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะ
5 คนเลยค่ะแล้วเดี๋ยวไปแชร์รูปกันนะคะ
5 คนเลยครับ5 คนเลยครับ
โอเค
ไปนะคะมาเลยค่ะ
น่าจะพอได้อยู่นะครับตอนนี้ผมปิดแถวแล้วนะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
มีเจ้าที่พักเราคอยปิดแถวแล้วนะครับ
โอเค
เดี๋ยว
ออกด้านนี้
สุดท้ายเดี๋ยวเราถ่ายรวมได้
ไปแชร์รูปกันนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
เข้าเลยครับเข้าไปพร้อมกันเลยครับเข้าไปพร้อมกันเลยครับพี่
มาเลยค่ะ น้องเข้ามาเลยค่ะเข้ามาพร้อมกันเลยค่ะ
เข้าไปพร้อมกันเลยครับเวลาไม่พอแล้วครับ
เดี๋ยวแชร์รูปกันนะครับเดี๋ยวแชร์รูปกัน
แชร์รูปกันนะคะ
พอก่อน